ดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมงสุบอนพ่อพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้น้องแคทกับซิม มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวแลงน้ำน้องแคทเด้อ มีสุปเฮ็ดโบดใส่กบน้อย น้องควายน้องควายน้องสลาแบ่งให้ ครัวตะกะแตนแมงมัน ตำหมากหุ่งตำหมากสว่าง ทอดน้องไก่ปลาวานป่นกบพี่น้อง มีหลายอย่าง หมุดจอออกมาพี่น้อง อย่ารอซ่า มากินน้ำกันมาแซบน้ำกันพี่น้อง
เราเดียวหาอยู่
หาม
มาให้แม่มาลูก
หาม
ให้แม่มาโอ้มามามา
หาม
มา
แทนบ่มีหูบ่ลูก แทน
มา
หาโมงแล้ว
โอ้จนทางกู
ยังยัง อืม หามบ่มีหูตีห้องนี่
ย่ามมื้อเช้าจากบ้านได้ทางปูตั้งแต่
ว่าแห่นี่ยังลูกทงติ
บ่ได้กินข้าวตียังกินทงตีนน่ะ บ่สบายดีป่ะลุงเอาไว้ เอาไว้
หาอันวองมันนะมาไว้ให้แน่ วองมันน่ะ
อันนี้สุกหรือยัง
สกบ
ทำไปเลยเนี่ย
มาพี่น้องมาบ่ว่าอะไรยายห่างถ้าพอพามกับบ่มาจักเถื่อ
น่ะเอาถั่วมาเยอะตัวนี้ไว้
เอามาสองตัวลูก ตักสุกเพชร
สุเพนะโบเบิร์ด
มาลูกมา
ลูกไปลุงกินข้าวลูก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีป่าลุง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เงียบขาวผ้าขาวหน่อยเลย
มากินข้าวน้ำไอแทนเด้อป้าลุงเอ้ย ไอแทนมากินข้าวเองก็เป็น
บ่อะไรยายห่างพอพามพอพามมาน้ำลังก็กินน้ำลังเอาขนมนี่
เฮ้ยเขาขังแล้วแบบ
ขนมยังอีก
เขาขังป่าเจ้าจะขนมยังแหละ หยามันเอาใหาย หยาแท็กมันเอาใหาย
อย่าบอกได้ว่าขนมอันนั้น
มาพี่น้อง
คือบอกไปลวกใส่เบิดแห้ง
บ่บ่แม่นดอกหยาแท็กมันซื้อมา
เพราะว่ามันอึดมันลุ
พี่ พี่ ว่าคือกันเอาสวยเลยนะ
สวยไหมเนาะ
ขอบ่เทิงชูเพชร
อืมกูบ่ถึงตัวพี่
แม่งควบอีแม่
เดี๋ยวนี้
เอา
เอา แพ้แล้วกันยัง เพิ่นอย่างเพิ่นดีมาก
หน้าผากรู้เลย อืมจุดเอาคอนปอบปาบ
มันงานก็รอบตัวไม่งาน
ได้ยัง
ตกเลย
ตั้งให้ไหนเลย
ลามเพชรแห้ง
เอากินเบิดนี่ <coughs> ไปเล่นวัด น้องกับโบมี่ น่าแฉเอาบักแกนไปนำมันเกิดสิบุไปยังกลางเว้น พอแล้วเอามา เออถ้าไม่ถึงคนกบนี่เอาลงนะ
มัน มันฮ้อนเด้อย่าพ่อ
ตอนใหญ่ของเนาะ พอตอนใหญ่ของ
อืมย่ำย่ำหมู่บ้านนี่
ตามแนวนี้กูบ่ซื้อแล้ว
อืม มันเหมือนนัว
มาถอเห็มจ่าหาตอนยังไง
ยังว่าแล้วมันจะนัว มันเขานัวเขาเนื้ออันนั้นมานะ
อืม
เอาแต่แตนน่ะมันไม่เกลือมัน
เอา
ตำก็บ่แซ่บ ตำก็บ่แซ่บ
หวาน
มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง อืม
ตอนนั้นก็ตอนใหญ่ตอนเรื่องพระบางแล้วเนาะ
มันนอนนำกูบ่
ตอนเปเป้ลงบาง
ยังมาแล้วตอนนี้ใหญ่ไปเปลี่ยนโลกพระบางแล้วนี่
แมวแทนเทิงอยู่บ่
ย่าพ่อ
ไอ้คำใหญ่ๆยังอิ่มไว้
เห็นไหม
อืม
อาบเลยนะ อืม สองมือ
เจ้าจะไปเกลือไก่อยู่เจได้
มากระทินเทพนะหวานหวาน พระเจ้าไปอยากให้กินหน่อย
อืม อุ้ยพ่อใหญ่เราไปตึกแห่คองนั่นละเอามา นั่นดินั่นดินั่นดิ
เกลือไก่
เกลือไก่
อ๋อ
ฮะจะไปเกลือไก่ ย่ามไก่เขานอน
แง่เนาะ
อืม
เออนะครับ
บ้านที่บ่เคยกินข้าว
จงไว้ให้กินในเด้อน้องงัวน่ะ
อืม
แต่เกี่ยวข้าวแล้วยังเคยมาแล้วห้องอ่ะ
มาพี่มาพี่ มาไปไป มาเบิ่งกับกาบ
พอมาเด้อฮะกะลงสองมือ
มามาเบิ่งกับกาบนี่ไปไปไป
ของถาบ่มา
นี่มาเบิ่งเต่านี่
เอาอีกไหม
ว่าเขาก็ นั่นน่ะ เขาก็ควักเขาไปกินน้อยหนึ่ง กินน้ำอารมณ์ เขาปั่นเขาอยู่ ไป ตรงเอียว นะมากระเล็ดใส่รถ
มันก็แม่นอ้าวแล้วสิ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวแรกนำกัน
ไปหา
นี่มันปั่นให้แหละ
เอามาลูก
บ่หายซักกินเองเฉยมันมามาซะ
อืม
อ่ะพออาศัยมือกินเบิดนี่แหละพาไปแทนไปเล่นวัด
เอาน้องเด้อต้นเด้อ แม่แท่น มึงมานั่งทิศบอลผู้ ไป กูนั่งบกคักเนี่ย
โอ้ยโอ้ยอีแม่
อีสายมาคัดอีครัวอยู่
อีแม่เขาก่อนห้าวะติ
ต้น นี่จะเข่าแล้วบนนอนมึงนะ
โอ้ย
ไม่
วานนะลูก
อย่าไปอีกไหม
เอ้ยนะ
มามา
เออ
กูน่ะจะมันกินหมดทันที
มาแบ่งแม่นะลูกแบ่งแม่นะ อ่ะอ่ะเอา
เบิ่งจิ้มน้อง เบาฝั่งเล่าวก่อน
เอาแม่
ออกไปแล้วน้องบ่าวข้างล่าง น้องข่วยแท้
หาทะเลยาได้เด้อ
ๆอืมก็มาสอน
หยัง
น่ะน่ะกินเบิดโลด
หยัง
เอากล้วย
น้องเพชรมา
หวาย
ไปเช็คเขาเรียนนะเรียนกินเช็ค
อืม ให้เอาให้ ตัวนั้นจะหายมันจะตกตาราง มื้อนี้แซ่บบ่มื้อนี้นะ
ต้องใส่กบ
อืม
ใส่กบมันจะแซ่บกว่าใส่ปลาทู
เอายังบอกกินเนาะปลาทูมันน่ะ บ่แซ่บบ่แซ่บ
เอาเอาลูก
เบิ่งเด้อแนวกินของ
เอา
เฮามื้อนี้เห็นเพียบ จะสิกินตัวใดโลด
ลาบตั้งแต่ยังไม่ใส่หรอก
ใส่ยัง ปลาทูนะ
อืม กูหิวข้าวมากกูก็ใส่แล้ว เต็มอิ่ม
อืม ให้คำหนึ่ง ให้คำหนึ่งหน่อย
ขอเอาพอ
อืมไข่กำเนาะนี่ครับ ดูเอานี่นี่ นี่ นี่นี่ มีมิมซะ อ่ะมีมิมเสื้อคือไก่นี่
แล้วก็คำ
อืม
โอ้ยเบิดจะคิดจะเบิด กับอาเอิญ นี่คือจะช่างชุดใหญ่
อีเอิญเห็ดแต่มันมันเลยสั่ง
แล้วก็อันนี้แต่คืออันนั้น
ยืนหยอกนิดหน่อยจะได้เดียวกับปู
เอิญจะแค่นั้นนะ อืมอืม อาบมา น้องแท่นจะไปกินสมตีนไปน้องไอ้อาบเลย
อืม ให้มันไปทางนั้นได้งัว
อืมเดี๋ยวเฮ็ดให้มันไปบ่อยมันอืม
มันสิกัด
อันกัดก็อย่างนี้
น้ำครับบ่ได้อาบลูก
นี่ติดติด
เว้นบอกมันเห็ดแต่อีเอิญวงแรง
มึงดูมึงดูมึง เอาบอเสือนี่สิแกให้
สั่งแห้งอะไรนะคือสิแม่น
เอาบอเสือสิแกให้
สิเมื่อเพิ่นยังเอาน้ำสมมาอ้างอยู่
เอาบอเสือ
ต้องมอแต่แท้
อืม
กูกูไว้กูกูไว้ กูกูกู
มาลุกมาลุก
เออ เออ ห่วย
เอานี่นี่ครับเนี่ย
อย่าหยั่ว
อันนี้
นางกูกู
กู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 ไว้กูกู เบ้อตีละกาตีละกาตีละกา
อืม เฮ้ยอย่าเห็ดนะอย่า อย่าเห็ดอย่าเห็ดนั่นนะ
เป็นจีเป็นยัง
มันจะหนักกว่าลื่น นี่ครับเนี่ย
เป็นกระเจียโหลดแล้วบ่พาไปมันหายโหลดเด้อ
อืม เอาเด้อ
ให้เจ๊โดดทำดิ
เดี๋ยวหา
เจ๊โดดหลาดิลูก ไอ้
มันบ่ได้เอาไว้ซะกระแจโหลดพอนมาปรุงในสาร
นี่นี่เอานี่
ตื่นมาจับได้บ่พาไปยังว่าหาย ยังว่าพาเมื่อนะพอหวย
อืมอืม
เจ้าบ่ได้ใส่เบ็ดบ่เฮ้ยมึง
กูนี่ว่าให้ใส่ เหยียบไปเมืองไปใส่เบ็ด
ใส่ก็บ่ได้ยาวนี่กลางคืนค่ะ
อืมเฮ็ดให้กินสุก แกงบ่ เป็นไง
อย่าง
คันผลกับผล
ฝนก็มันกินเบิด
ก็ใหญ่แล้วอ่ะ ใครฝนกบขับ ผมจะลูกไข่จังนะ
นี่เป็นไง นี่เป็น
ขักเราน้ำลาย แล้วหมักกินแต่นะเราอ่ะ
ชอบคนหน่อยเลย
เป็นอะไร ถ้าสิปนแม่ปูแล้วต้อง
อืม
จัมโบ้
น้ำรถ เอาน้ำนี่นี่นี่ลุกอ่ะ อืม
อันนี้นะบัวไปแล้วก็ได้จะได้ของ
เอากินไปแล้วมันข้าแขว แล้วก็แขวดีอยู่ดอกเข้าไปแล้วมันข้าแขวเราปวด
ก็น่องไก่อะ
เราบอกกิน
อืม
ไก่พันธุ์เราบอกกินบ่ซื้อให้เราก็ได้
ข่อยก็กินกับบักไม้
อันนี้ลูกนะ ทำเขา
ลาเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนสบายดี
อืมเก่ง เก่งเก่งเก่ง